เหยียบตึงยาวเลยยาวเลย
ยาวเลย
ยาวเลยไม่ต้องเบาอย่าพอนอย่าพอน
กลางไปคอยช่วยอยู่ฝั่งนู้น ด้านหลังคอยด่าเฮ้ยน่ะ
มีคนเชียร์ด้วยโหแรงเชียร์นี่ดีจังเลยเฮอย่างเดียวเลยเวลาลง
เนี่ยตรงนี้ เอารถขึ้นเอารถขึ้นเอารถขึ้นก่อน
ลองนั่งดิเคเอ็กอะแรงจะตาย
ฮะ
เอารถขึ้นก่อนรถขึ้นก่อน
ก็มาดูลายอยู่
มาต้องเหมือนที่ผมวิ่งอะพอตรงนี้อย่าพุ่งมานี่ต้องเบาเร่งก่อนแล้วก็ค่อยกระทุ้งขึ้นอีกถ้าไปทุ้งทีเดียวมันจะลงร่องนี้มันจะขึ้นไม่ได้
สตาร์ทได้ไหมถ้าสตาร์ทได้เข็นขึ้นได้
เฮ้ย
เออ
มันต้องเกาะซ้าย
เฮ้ยน้ำมันท่วมหรือเปล่าวะน่ะ
น้ำมันไหลน้ำมันไหลอยู่
เกาะเลนซ้ายอ่ะพอหน้าเปิดปุ๊บเบาคันเร่งแล้วก็ทุ้งต่อปุ๊บพอรถมันเรียบแล้ว
เอาครับทีนี้ ตาร์ทได้ไหมตาร์ทได้ก็พยุงได้เอาเราขึ้นนะขึ้นตาร์ทเลย
ถ้าไปตะบิดตะบันอย่างเดียวอ่ะมันจะเป๋มานี่มันจะขึ้นไม่ได้
ติงไปกู้ไปติง
ฮะ
กู้ไปกู้เดียววะ
เฮ้ยเขาอยู่กันเยอะแยะสูงๆงั้น หันขวางก่อนดิครับหันรถขวางก่อนค่อยตัดมันจะได้ไม่ไหล
ไม่นี่จะเอาขึ้นหรือจะเอาลงเนี่ย เอาขึ้นไม่ต้องเอาขึ้นไม่ต้องขึ้นมาคอม สตาร์ทเสร็จแล้วให้พี่เขาสตาร์ทให้ก็ได้พี่ช่วยสตาร์ทหน่อยข้างขวาพี่ชื่ออะไรอ่ะสตาร์ทเลย
พี่นะ
ขาสั้น
พี่นะขาสั้นนี่
ขาสั้น ไม่ไหวแล้วขาสั้น ขวางก่อนขวางก่อนมันจะได้ไม่ไหลได้ไม่ต้องเหนื่อย
เอาโอ้ไม่ MTX เที่ยวขึ้นเที่ยวอยู่แล้วที่กูตีลังกาม้วนกลับลงบนกองอยู่บนผม
ที่ตรงนี้ผมว่าขึ้นได้ทุกคัน ต้องส่งมาเลยจากตรงนั้นน่ะต้องส่งเลย
เรียบร้อย ถ้าเสียงเงี้ยเรียบร้อย
ไม่ถึงหรอก มาไม่ได้หรอก มันไม่มีแรงส่งแรงเฉื่อยของรถอ่ะ ร้อนฟรีหมด เนี่ยมันติดตรงเนี้ย
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยากขึ้นเร็วๆช่วยหน่อยอ้วน
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
ใครไม่มา
ช่วยกันหน่อยเร็วว้าวว้าวว้าว
จริงๆไม่น่ามีทางลงมาหาทำทางลงดีกว่า
เออ
ตัดไม้ลงมันจะได้แบบ ต้องขึ้นทุกทางเดียวโอ้โหเหนื่อยตายเลยเนี่ยกว่าจะหมด แก๊งอะเนาะ นี่แกเป็นช่างด้วย เป็นช่างด้วย
ดีๆครับดีที
ใจได้ ใจได้อะไร ใจได้ใจได้
เดี๋ยวต้องลงไปช่วยตรงนี้กลางไม่ได้วะ ติงไปช่วยเข้าไป
กูเหนื่อยนะกูเมาข้าวกลางวันกูไม่ได้แดกนี่ให้กูใช้แรงเหรอกูหิวข้าวใช่ไหม
เว้ย รถสูดไว้รถสูดไว้หายมั้ง โอ้ใช้ได้เว้ย โอ้สบายครับสบาย แหมก็เลี้ยงกันเร่งได้แน่นอนเลยเว้ย
อันนี้เด็กมันไม่เร่งเต็มที่ไง กำลังมันเหลือ
ไทยอ้ำครับไทยอ้ำ
ไม่พอหรอกป่วยต้องเร็วเหมือนกัน ความเร็วไม่ได้ แต่ล้อไม่ค่อยอยู่กำลัง
ได้กำลังมันเกียร์มันทดได้ไง ติงช่วยติงติงช่วยช่วย ช่วยก่อนช่วยก่อน
เอาพี่ตรงเลย
ตรงมาเลยพี่ตรงมาเลย
ล็อกหน้าหน่อยเดี๋ยวหงายท้องหงายท้องไม่ได้เลยหน้าแม่งไว กำลังมันได้ ไอ้พวกนี้เหมือนรถไถอะครับ
เฮ้ยป๋ามาแล้วป๋าเฮ้ยป๋าเฮ้ยเต็ง
ความเร็ว
ป๋าใหญ่นะเนี่ย
นี่หมาใหญ่
เต็งช่วยเต็งเฮ้ยเต็งเร็ว ช่วยก่อนช่วยก่อน
เดี๋ยวผมเองดีกว่าป๋า เดี๋ยวผมเองดีกว่าป๋า ช่วย อ๋อได้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดันดันก้นช่วยแกเอาป๋าขึ้นเลย
ป๋าค่อยๆเดินกระตุกกระตุกกระทุ้ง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 คาดอ่ะกระทุ้งกระทุ้งคาดอย่าเดินยาวๆค่อยๆกระตุกคาดกระตุกคาด
โอเคครับผ่านหนึ่งคันครับโซนิกครับโซนิก
โอ้ย
ว้าแน่นอนจริงๆ
เอามั่งนี่เอามั่งนี่รถอะรถอะเร็ว
เดี๋ยวพี่ผมจะพาพี่ขึ้นหอสุดเลยนะ
โอ้ไม่เอาครับ
ฮะ
พอแล้ว
ไปดิ ไหนๆขึ้นนี่มาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเหนื่อยว่ะเขาจะรอนานหรือว่า พวกไม่ไปเขาจะเซ็ง
ใช่ไหมพอแค่นี้ก็พอเนาะ
ซ้ายซ้ายซ้ายชิดซ้ายเลย
ไปเลยครับ เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย ซ้ายจริงๆเลย เนี่ยมันตะโงกเนี่ย
เออ
เอาอีเตอร์ฟันแม่งออกเลย
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
ภูเขาอย่างเดียว
แปะตลอดเลย
มันแพ้ภูเขาไอ้มันชอบภูเขาอันนี้
ตามือหรือตาเท้าครับเนี่ย
ตัดมืออยู่ ตัดมือได้
โอ้
สบายแล้วรถตัดมือ
ค่อยๆกระทุงกระทุงขึ้นไปครับไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินยาว
ถ้ากระแทกกันเร่งแบบกระแทกกระทุ้งกระทุ้งอ่ะ
กระทุงกระทุงเว้ย
ที่ตอดกันเร่งเอาอ่ะเดินยาวมันจะไง
ล็อกเลยล็อกเลยพลาดแล้ว
โอ้ไปตรงนั้นลงเยอะ แล้วก็ลงไป
คาวาครับคาวา อย่าไปฟรีทิ้งติงไปบอกเดี๋ยวดิ งั้นไม่ละเดี๋ยวยางขาดหมดอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระทุ้งคัดเดี๋ยว
เอาให้อาจารย์เอาอาจารย์กู้ครับอาจารย์กู้ครับ อาจารย์ติงครับ อาจารย์กู้ครับ เบาๆนะรถเขานะมึงไม่ใช่รถมึงนะ <laughs> มาแล้วเอกครับ XR ครับต้องคอยพยุงช่วยครับน่ะ กันไว้ก่อน ครับผม ได้ครับได้เอา <laughs> ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำมันท่วมเดี๋ยวมันจะติดจ้าครับ นี่แหละรสชาติ <laughs> รถหมดกำลังครับรถหมดกำลัง มาไล่นี่ไล่นี่ไล่นี่ ขึ้นเลยขึ้นเลย มันต้องเดินมันต้องเดินยาว ไม่ไหวแล้ว เอา ต้องช่วยแล้วต้องช่วยแล้วพี่บุญต้องช่วยแล้ว เดี๋ยว
ปล่อยคาดเลยปล่อยคาดก่อนดับก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ส่งท้ายด้วยเนี่ยนะดันท้าย เนี่ยเวฟอ่ะขึ้นนิ่งๆเลยอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs>
มันต้องไปกว่านี้ดิ
เอา
เฮ้ย เอาปวกกันน็อกกันไหมล่ะ
เล่นหมวกกันแล้วหมวกไม่ได้ทำอะไรให้เลยอ่ะ ไปขวาไปขวาขวาอย่างเดียวครับ นี่แหละ Enduro ของแท้ต้องช่วยกันอย่างนี้แหละ <laughs> ยังไงล่ะครับ <laughs> มาแล้วนะเที่ยวหนึ่งอ่ะพามาแล้วนะ
คาร์ดอะถ้าไม่เลี้ยวคาร์ด
ไปเจออันนั้นมาอันนี้เลยง่ายเลย อันนั้นยากกว่า
อันไหนอันที่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อันนี้ไอ้ง่ายๆเนี่ย
นี่ง่ายเลย
แต่มันยาวหน่อย
ยาวยาวก็ไม่เป็นไรมัน
ต้องทรง
อย่าไปเลี้ยวคาร์ดดิ
ไม่ชันมาก
ลงไปแล้วขึ้นมาใหม่
ตั้งลำใหม่ดีกว่าพี่หมูอัดขึ้นมาเลย
ไปแล้วขึ้นมาใหม่
มันกลางมอแล้วมันเหนื่อย
ถอนต่อไม่ขึ้นมั้ย ล็อกลูกไว้ล็อกลูกไว้ เหมือนกับรถพ่วง
สองจังหวะต้องรีดอย่างเดียวอ่ะ
ผมยังไม่หมดเลยนะ ยังไม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวขยับ
อันนี้เจ้าของไม่เอารถครับ อันนี้เจ้าของไม่เอารถครับ <laughs> สบายสี่จังหวะนิ่มๆเลยมาแล้วมาแล้ว
สี่ไม่ต้องเร่งมากสี่ไม่ต้องเร่งมากเลย สองจังหวะ สองจังหวะต้องเร่งถ้าสี่
ต้องรีดต้องรีดอย่างเดียว
สบายดีเปอร์ อันนี้อะไรเนี่ย
โซนิกโซนิก
อ๋อไอ้นี่มันไอ้รถออโต้เนี่ย
ไปแซ่บ
ลงเลย
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่อย่าให้มันอย่าให้มัน
เมื่อกี้ทำไมไม่เดินหนึ่งมาสับสอง
เดินหนึ่งแล้วเดินหนึ่ง
แรงไม่พอหน่อย
ขวางรถไว้ขวางไว้ขวางไว้แล้วตั้งลำใหม่
แรงส่งต้องพอนะ
ครับ
มันต้องทรงอ่ะ
ไม่ได้เลย
หยุดไม่ได้
เนี่ยเสือภูเขาแล้วเนี่ยสองจังหวะไอ้นั่นขึ้นแน่เลย ถ้าไม่พร้อมอย่าแนะนำอย่าไปขึ้นมาเดี๋ยวเจ็บ รถพังด้วย
จะพัง
เนี่ยมาคอยอยู่เป็นจุดเป็นจุดดีกว่าคอยช่วยอ่ะ ดูเสือติ่งเสือติ่งโชว์แล้ว
รถไทยอ่ะ
เฮ้ยลิศ
แต่ว่าตัวแข็งเลยแรงไม่มีเลย ตัวแข็งแรงไม่มีเลย สับสองจะหมด
โอ้ชันกันนะเนี่ย